ขนสวยไหมครับ น่ายินนะ ขนหางนะครับ เดี๋ยวก็เป็นผู้แล้วนะครับ มันก็เป็นผู้แล้วนะครับ เดี๋ยวยกตูดขึ้นนะอึ๊บ นะครับเดี๋ยวก็เป็นผู้แล้วนะครับ ปีใหม่จะสวยกว่านี้นะครับ ปีใหม่ขนตรงนี้ก็จะยาวมาถึงหางแล้วก็จะเป็นผู้เลยสวยเลยนะคะ สวยไหมครับ สวัสดีครับกัน สวัสดีครับสวัสดีครับกล้องกัน สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับกัน เร็วครับ ฝากช่อง YouTube ปอมหน่อยนะครับ มาอัปเดตขนสวยครับ อะไรนะครับ